มาแล้วครับรถไฟขบวนธรรมดา ที่ 257 นะครับ ต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ กำลังผ่านชุมชนบ้านเมงนะครับด้านหน้านะครับ บริเวณที่ผมยืนอยู่นี้ครับเป็นสะพานยกระดับนะครับ สาย นครปฐมกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยว ขบวนธรรมดาที่ 257 นะครับ จะลอดผ่าน สะพานยกระดับสาย นครปฐมกาญจนบุรีแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ขบวน 257 นะครับ ส่งสัญญาณหวีดแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ขบวน 257 นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย ปู่ GEK ครับ ปู่ GEK นะครับ 4016 นะครับ ไปแล้ว นี่นะครับ ปู่ GEK 4016 นะครับทำขบวน 257 นะครับ ต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ ผ่านไปแล้ว ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็โปรดติดตามในคลิปหน้านะครับ